ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กลางท้องนาครับสาวๆครับ อันนี้คือนางเอก เอ็ม วี เพลงใหม่จานร้อยพี่น้องครับจังไดกะเดี๋ยวเพลงแล้วฝากกดติดตาม ฝากเข้าไปฟังกันในเด้อพี่น้องเด้อนะครับอันนี้น้องปิ๊กครับน้องปิ๊กมาจากขอนแก่นน้องอ๋อมครับน้องอ๋อมมาจากขอนแก่นนะครับ ผมนางเอกสองสาวมานี่พี่น้องครับ หน้าตาดี หน้าตาดีหุ่นดีเสียงดี กินก็ดีพ่อพี่น้องครับ
กินหลายบอกกินหลาย
ไปจังไหนสบายดีอยู่ดีมีแห้ง
อยู่ดีมีแห้งจ้า
งานการเท่ากันเพราะท่านเห็นแต่คนเนาะ
กับพ่อในเฮ็ด
อืมนะครับ
กับ จักสิว่าสิเปิดจักสิได้เปิดบ่บุ
จ้ะนี่แหละครับ ศิลปินนักร้องนะครับ นักร้องสาวทั้งสองนะครับวันนี้เอามาเป็นนางเอก เอ็ม วี ให้จัดร้อยนะครับนะ เพราะว่า เคยเห็นงานน้ำกันนะครับ ตอนอยู่ ร้านอาหารเนาะอยู่ผับเนาะนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็คือว่า ติดโควิดก็เลยได้
หนีไผหนีมัน
ได้ปิดร้านก็ได้หนีไปหนีมันนะครับ วันนี้จะมาถ่าย เอ็ม วี ก็เลยชวนน้องๆมาเล่นเป็นนางเอกให้นะครับ ส่วน เอ็ม วี สิเป็นจะได้ก็แล้วแต่อาจารย์เพิ่นนะครับพอดีอาจารย์เพิ่นก็มาแต่ขอนแก่นคือกันนะครับออกมาแต่ในเมืองคือกันนะครับ อาจารย์ทูน นะครับ อาจารย์จูอาจารย์นิรันดร์นะครับเพิ่นว่า แต่ว่าดนตรีเครื่องเสียง mix เสียงดนตรี sound ดนตรีเป็นของอาจารย์ออดเพไทย แล้วก็ เมื่อนี้อาจารย์ออดก็สิมาถ่ายให้เฮาพร้อม เอ็ม วี
จ้า
จ้ะเป็นทีมงานถ่าย เอ็ม วี ของอาจารย์ออด กำลังถ่ายกินข้าวอยู่พี่น้องนะครับ สั่งตำบักฮวงมาน้องสาวว่าแห้งมาว่าซั่นว่า
ว้าย
ตำบักฮวงเผ็ดเผ็ด
เฮ็ดงานได้เมื่อคืน
เนี่ยกาแฟน้ำเนาะ อ่ะตามอัธยาศัยอีกสักครู่เดี๋ยวเรา
บายบายค่ะ
อีกสักครู่เราจะมาถ่ายทำจะ bye bye ไปไหนยังไม่ได้จบเลย
เอาเหรอ นึกว่า
มากินมากัน
นึกว่าจะจบแล้ว
อีกสักครู่เรามาถ่ายทำ เอ็ม วี กันกลางทุ่งนานะครับ หน้าอบตนะครับเอบันต้นนะครับอยู่กลางทุ่งนะครับเนี่ย สาป่าอันนี้คือศาลากลางน้ำนะครับกับทีมงาน มานี่นะครับอยู่นี่ละเบิดเมื่อละมาเนี่ย นะครับจักสิเลี้ยวย่ามไหนก็มู่คือกัน แต่ว่าสาวๆหิวข้าวแล้วกำลังสั่งอาหารมา ปลาเผาส้มตำไก่ย่างนะครับเอ้าผู้ใดงามพี่น้องเบิ่งเอาเด้อ นะครับผู้ใดเป็นตาหักเบิ่งเอานะครับ เฒ่าวะ
เอาแล้ว
บ่เฒ่าดอกยังสิเฒ่าอีกอยู่
บักแง้วใหญ่
อืม เป็นไดสาวๆน่ารักบ่พี่น้องเอ๋ยไปเบิ่งดาราฝ่ายซ้ายก่อนบัดเนี่ยอันนี้ดาราฝ่ายหญิงครับอันนี้ส่วนนางเอกนะครับดาราฝ่ายซ้ายจัดร้อยได้ไป
ลมพัด
อ่าให้น้องบีนะครับน้องบีวันแมนโชว์นะครับน้องไส้จัดร้อยเพิ่นไปติดต่อ อ่านักแสดงมานะครับ เป็นคนเหมือนนะครับเหมือนเหมือนบ่เหมือนมาเบิ่งน้ำกันพี่น้องครับ นั่นก็คือ บักจอบครับพี่น้องบักจอบ บักจอบแห่งอันอิหยังก็ผู้บ่าวไทบ้านบ่ ปัญญาเลนูนี่ครับบักจอบครับพี่น้องครับ สวัสดีครับจานจอบโอ้ยแม่นอีหลีตัวเนี่ยจานจอบจากอันอยู่บ้านหยังก็บ้านหัน
บ้านหัน
บ้านหันใกล้ๆนี่ครับพี่น้องครับบ้านหันจากห่างจากบ้านต้นอยู่ประมาณสามกิโล นะครับบ้านหันนะครับน้องจอบว่าจันว่าเอามาซื้อแท้ซื้อจังไดก็
วันวิจิตรครับ
บ่อันซื้อเรียนเฮาเฮาเอิ้นกันนี่
ได้เจเจได้
โอ้ซื้อเจไดบ่น่ะปาดบ่ธรรมดาน้องปิ๊ก
เจได
เจไดเจ้าสิได้ประกบคู่กับเจ้าแล้วน้องปิ๊กมาเนี่ยประกบคู่กันแท้เจ้าอ่ะ
เจ
น้องเจไดนะครับขออนุญาตเอื้อนบักจอบสองเนาะอ่าบักจอบสองพี่น้องบักจอบสองนะครับผมอีกผู้หนึ่งครับบัดเนี่ยอันนี้คือเอามาเป็นพระเอกมิวสิกมานี่ อีกผู้หนึ่งนั่นก็คือผู้ใดก็ อาจารย์หลอดปอดปองบ่ได้ <laughs> โอ้สวัสดีครับผม สำบายดีสำบายดีอันนี้
สบายดีครับ
อันนี้คืออาจารย์หลอดบ่หรืออาจารย์หยังก่อผู้เอาใส่บ้านดงเด้ง ที่เขาเอื้อนกันนะไหม
ประมาณนั้นแหละครับเออ
โอ้อาจารย์ดงเด้งอืมดงเด้งดงเด้งผู้บ่าวไทยบ้านนะครับเบิ่งเด้อสูตรเพิ่นน่ะนะโอ้ยเข้ากันขนาดว่าคือคือคือในการครับวันนี้อาจารย์ร้อยได้ ได้ดารา หน้าเหมือนมาสองคนนะครับ แต่ว่ากะเหมือนบ่เหมือนกับพี่น้องเบิ่งเอานะครับพี่น้องว่าเนี่ยอาจารย์ดงเด้งเนาะ
ครับผมครับ
ผู้บ่าวไทยบ้าน
ครับ
นานแน่นอนวันนี้มาเป็นพระเอกให้นะครับเนี่ยเพิ่นเป็นพระเอก เอ็ม วี ให้ประกบคู่กับน้องอ๋อน้ำอ๋อม นะครับบักจอบประกบคู่กับน้องปีกเนาะบักจอบเนาะโอ้ยแก้วขนาดว่าแต่ละคนแน่นอนขนาดว่า อันนี้ต้องขอบคุณน้องบีนะครับที่ ขอบคุณน้องบีที่พาทีมงานมา ให้นะครับ ผมน้องบีเป็นคนติดต่อมาสำหรับฝ่ายซ้ายนะครับ ฝ่ายยิ่งนี่ก็อาจารย์ร้อยเอื้อนมาจากขอนแก่นนี่แหละทีมงานน้องสาวนะครับ ผมนะอาจารย์โดงเด้งสอง บักจอบสองนะครับวันนี้มาปะทะกันนะครับ แล้วก็ท่านสบายใจกำลังเอาเนื้อกินมากครับท่านสบายใจมาแล้ว สหายข่อย เฮล ใส่อาจารย์ทูตมากินข้าวอาจารย์ทูตเฮา นี่ครับอาจารย์ทูตเพิ่นก็ออกมาแต่ขอนแก่นคือกันนะครับส่วนมากไม่แต่อยู่ขอนแก่นนี่รถพี่น้องช่วงนี้นะครับบ่ได้ไปไสกันนะครับนี่ครับอาจารย์ผู้แต่งเพลงนะครับ ผู้ประพันธ์เพลงให้อาจารย์ร้อย นะครับเพลงนี้อาจารย์เพิ่นเขียนจากปลายปากกาเพิ่น
ครับผม
เนาะก็แล้วก็ทำนองพร้อม นะครับอาจารย์ออดคือใส่ดนตรีให้เนาะอาจารย์เนาะครับผมมาเอาเอาโอเคมากินข้าวน้ำกันก่อนเฮาบัดนี้
แม่นครับผม
นะครับอาจารย์ทุ่นนะครับ
กองทัพเดินในท้องกินข้าวกันงานไปลุย
นะครับกินข้าวก่อนค่อยลุยนะว่าซั่นเพิ่นว่า มีหยังแหน่ผู้หลายแนวอยู่เด้นี่เพิ่นเอามานี่
จังหวะครับครับผม
ปลาเผาปลาเผานะครับพอดีแหละอ๋อมแอมกำลังหิวข้าวอยู่
ว้าหิว
พอดีเลยเนาะ
หิวหิวแล้ว
หิวแห้งเลย
หิวแห้ง ค่ะ
ไปเอาไปแกะใส่โต๊ะเลยเฮาบัดนี้ จดจัดฟาดบึ้ม มากินข้าวน้ำกันพี่น้องครับบัดนี้ครับทีมงานนะครับกำลังสิร่วมพ่นนะครับถ่าย เอ็ม วี มิวสิกเพลงของจารย์ร้อยนะครับแต่ว่าสิแล้วตอนใดนั่นก็ต้องรอถามจารย์รออีกทีนึงเพราะว่าเพิ่นกำลังสิออกมานะครับ แล้วก็ตัดต่อแล้วนะครับพี่น้องก็จังถ่าเขาฟังน้ำกัน นะครับสำหรับเพลง ซื้อเพลงว่าจะไดก็อาจารย์
ออสออสกิ้งแจ๊บ
ออดออดแจ็คกิ้งแก๊สว่าซั่นซื้อเพลงยาวๆพี่น้องครับออดออดแจ็คกิ้งแก๊ส
บาบาโอบาก็ได้
อ่าคอยว่าเอานาสิเอาซื้อบาบาอุบาบาเนาะ ซื้อเพลงไหม
เอาบาบาโอบาก็ได้เดี๋ยวจะเพียงเข้าไป
เออเดี๋ยวจังคิดให้ให้ให้อาจารย์คิดคิดกับอาจารย์ออดโลด
จานจานกระทะ
นะครับว่าซื้อเพลงเขาจะซื้อหยังนะครับแล้วให้พี่น้องรอติดตามตอนต่อไป ขนาดซื้อเพลงกับว่าท่านใดอยู่พี่น้องนะ ซื้อเพลงกับว่าท่านใดอยู่ครับแต่ว่ากำลังสิแต่งกำลังสิแต่งซื้อ มองได้มันสิคือให้เดี๋ยวให้ อ่อนระดมหัวคิดกันนะครับระดมหัวคิดกันว่าเราจะเอา
แม่นอันนี้มันจานมัน
ตัวไหนมาใส่ซื้อนะครับ ผมอ้าวมากินข้าวน้ำกันพี่น้องครับบัดนี้ อะไรนะปลาเผาเออใส่ข้าวกองเลย
ไม่แน่นะครับ
โอ้ยปลาเผาตัวบักใหญ่เลยพี่น้องเอ๋ย นะครับ แก้วแก้วแก้ว อ่าพี่น้องครับบัดนี้จัดเตรียมสำหรับอาหารซะก่อน ก่อนที่ไปหนามาหลังกองทัพต้องเดินด้วยท้องนะครับตำบักหุ่งโอ้ตำบักทั่ว ตำบักทั่วสองคก ตำบักหุ่งปลาเผา ไก่ย่าง นะครับมาเด้อกินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อก่อนสิไปหนามาหลังกินข้าวสะก่อนเฮา นะครับนี่ อันนี้คือตำบักแตงน้องปิ๊กตำบักหุ่งด้วย
ช่วยเบิดระบบ
ฮะ
จานจ้ะ
จานจานจาน
น้ำจิ้มไหม
โอ้น้ำจิ้ม ใส่จานบ่
เดี๋ยวต้อง
อันนี้คือเตรียมไว้ไหว้ปูครับพี่น้องครับเราให้ไก่โตนะครับธูปเทียนนะครับไก่เพิ่นกำลังเอามาให้อยู่ครับพี่น้องสั่งไก่เพิ่นมาตัวหน่อยนึงนะครับมาไหว้ปูนะครับ
ได้
มาไหว้ปูไหว้บวงสรวง นะครับแต่ว่าทีมงานเฮากินข้าวซะก่อน
กินไฟฟ้า
ขอจานขอจักใบได้เด้อเดี๋ยวเอาเนื้อกินให้ปูจักหน่อยก่อน
อ่า
มีไก่มีปลา ไก่ย่าง ปลาเผานะครับผม เอาจัดเตรียมเรียบร้อยพี่น้องครับจัดร้อยเอา ผ้าขาวน้อยไปให้ปูแล้วว่าหันบาดนี้กลับมาทีมงานเอาปูสาดเลยครับพี่น้องเพราะว่ามัน มันจะคัก ปูสาดซะเลยเอาน้ำจิ้มเนาะ นี่นะครับโอ้ย คักคักคักพี่น้องมากินข้าวอยู่ตรงหน้านับกันพี่น้องครับคลิปนี้ขออนุญาตก่อนถ่ายทำ เอ็ม วี นะครับระหว่างที่รออาจารย์ อาจารย์วัดนะครับเพิ่นอัน กำลังสิออกมานะครับทีมงานอันทีมงานกองไทย ทีมงานไทยถ้ำนะครับทีมงานตากล้อง กำลังสิออกมานะครับทีมงานทั้งนี้ก็เลยสิกินข้าวท่า นะครับเพิ่นมาน้ำก้นเนี่ยเพิ่นมากินน้ำก้นเอาเนาะ เฮากินก่อนผู้นี้หิวแล้ว เป็นจังไดอีหนูหิวแห้งบ่
หิวหิวหิว
อย่าไปอายนั่ง <laughs> เออนั่งใกล้กันได้ไหมเอาสิประกบคู่กันนั่นว้ายแน่นอนเลยวะ
หิวจนว่าจาเรียก
จานจอบเจ้าคือได้ผู้สาวงามแท้จานจอบมานี่ไหม แน่นอนนี่เลยว่าจานจอบไหม ได้กันได้กัน เนี่ยน้องปิ๊กนะจ๊ะ
กินแล้วนะคะ
กินเลยค่ะกินเลยคำคำใหญ่ๆเลยนะ
ตัวตัว
คำใหญ่ๆเลยแหละนั้นหัน ไปได้ท่านสบายใจโอเคป่ะทีมงานเฮา รายการเนาะ
ไก่ไง ขามัน เออ
ทีมงานขอนแก่นทีมงานขอนแก่น
ตัวตัวไก่
นี่ โอ้ยตำบักหุ่งบักแตงผู้ใดปลาพอกปลาเผามื่อนี้ก็ขอบพระคุณอาจารย์ทุ่น เพิ่นอาจารย์นิรันดร์เพิ่นเป็นคน เอื้อเฟื้อทุกสิ่งทุกประการนะครับต้องขอบพระคุณเพิ่นหลายๆเพราะว่าสิเป็นอาหารการกินเพราะว่าสิเป็นเรื่องเพลง เรื่องหยังค่าใส่ใจเพิ่นจัดการให้เบิดพี่น้องเอ้ยจังไว้ก็เข้ามาเบิ่งได้เด้อเพลงนะครับเบิ่งให้เพิ่นบ่ได้เพิ่นซุ่มใจนะนะครับเขามาเบิ่งบ่ขอหลายดอกอาจารย์ขอเท่าไหร่ก็จักจักเท่าไหร่วิวก็จัก ห้าพัน เนาะ
หาสองซะ
ห้าพันสอง เนาะเอาครับ <laughs> ขอจัก ห้าพันสอง เด้อพี่น้องเด้อ
ต่อต่ออีกสอง
ยอดวิวยอดวิวอืมเอาจังไดก็ฝากพี่น้องครับสำหรับเพลงจารย์หลอยนะครับแต่ว่าซื้อเพลง เดี๋ยวจังติดตามตอนต่อไป นะครับผมเพราะว่า เอ็ม วี กับท่านได้ทายแต่ว่าเพียงก็อัดไว้แล้วล่ะ นะครับ พาทีมงานกินข้าวจักคราวสักวันจังว่ากันพี่น้องเอ๋ยเฮาบาทนี่ จวดจัดฟาดบึ้มเอายาวยาว มา
นะครับ
ยาวเลยครับยาวเลยบ่ต้องเกรงใจเด้อเข้าถึงกันบ่ล่ะเบิดบ่เขา หอมไก่หุยๆเลย มักบ่ดากเลย ดากไก่ <laughs> ผู้สาวกินดากไก่ครับ ผู้สาวกินดากไก่ครับใหญ่ๆอืม กินหลายๆจังเรียนหันๆอืมหาได้ลูกได้ผัวน้ำเขา
อืมตกกันแท้หน้ามัน
ลง ลง ลงคลิปดูดูหาได้ลูกได้ผัวน้ำเพิ่นอืม พี่น้องครับยังยังโสดเบิดทั้งสองนะครับพี่น้องนะครับแต่ถามว่าเคยมีบ่เคยมีมาแล้วแต่ว่าตอนนี้โสดคือรับจานร้อยนั่นแหละเคยมีมาแล้วแต่ว่าโสด นะครับหาลงคลิปไปดูดูหาเพิ่นนะปาด ปาดเรื่องมีคนเข้าตาเนาะเพิ่นว่าขออันเลี้ยงดูแลแน่เพิ่นว่าเดือนละ สองพัน จังซี่เนาะ <laughs> โอ้ย ค่าน้ำมันเออค่าน้ำมันมานะ
เดือนละสองพันพะนะ
ก็น้องหัวมวนครับหยอกทีมงานกันนะครับบ่อยากให้ซีเรียส
เดี๋ยวเด้อ
นะครับปัญญามเฮา
ถึงบ่ล่ะ
ปัญญามเฮาเขาเขากล้องเขาหยังมันจังสิผ่อนคลายนะครับเพราะว่า เฮาต้องผ่อนคลายกันไว้ตั้งแต่ตอนนี้นะครับพี่น้องครับ
อะไร
เอากินเด้อกินเด้อ เอาแซ่บๆเด้อครับเด้อสุขุสุคนนะครับ
ใช้มือละข่อย
ใส่มือเลยอืม บ่เป็นหยังดอกซ้อนสอมบ่ต้องเพออีสานบ้านเฮาใส่มือเลย แซ่บๆเลยนะครับผม
อืมตำจ้ะ แซ่บ
กลางทุ่งนาครับพี่น้องครับศาลากลางน้ำครับพี่น้องมื้อนี้เพราะว่าขันอยู่ในบ้านเสียงมันดัง
คำก็เรื่อง
นะครับเฮาก็เลยบ่บ่อยากเข้าไปในบ้านนะครับเทิงญาติมารบกวนเพิ่นนำเพราะว่า พี่น้องทางในบ้านเพิ่นอาจสิ บ่ฮู้จักนำเฮาก็เฮาก็เลยมาลี้อยู่ทุ่งนาไปแล้วพี่น้องนะครับบ่อยากไปวุ่นวายกับไทบ้านเพิ่นย้านเพิ่นว่านะครับอันนั้นมันจะเป็นจุนจานเพิ่นนะครับเฮาก็เลยออกมาทางนอกไปดีกว่านะครับ นะกลางทุ่งนาไปเลย จังเสียงดังได้มันต่อห้องใส่กันได้เออมันสิหาบักจอบตกน้ำมันสิเนาะ มีแหบ่จอบวันแหเนาะวันแหความผู้สาวเด้ออู้ตำหุ่งพุ่นเลยนี่ บิ๊กสีมานี่เด้ง
เอามันจะใส่
จากตำหุ่งจะมาเท่าไสนี่
เอาบ่มันอยู่เทิงๆนั่นสิ
เต็มเสียคอยเลย <laughs> ผู้ใดไปเต้ไว้
เอาที่ เอาที่
ว่าที่
อืมแหงลมอยู่
เมื่อกี้แม่นบอกที่ว่าใช้จาน
ที่ว่าเสีย
เอาเอาเอาซ้ำนี่ละ
ได้เปลี่ยนสุด
เอาซ้ำนี่ละบายบายแล้วบัดนี้พอแล้ว ตำหุ่งเปื้อนก็เลยพี่น้องครับเอาขอจบคลิปซ้ำนี่ละสิกินข้าวแล้วบัดนี้ไปบิ๊กสีมานี่เด้ง
บายบาย
บายบายทีมงานครับสุขุทุกคนครับเอาจานจอบจานจอบ เนี่ยแน่นอนแน่นอนน้องออมแอมนะครับฝากไว้ด้วยนะครับนางเอกมิวสิก